สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับก็เป็นวิธีการรีเซ็ตหูฟังนะครับ soundpeats Mini HS นั่นเองนะครับ ซึ่งจะบอกว่ามันก็รีเซ็ตเหมือนกับ ตัว soundpeats Mini เดิมแหละ แต่ว่าผมพยายามจะทำแยกรุ่นไว้นะเผื่อท่านที่พบเจอปัญหานะครับ เวลา search ชื่อรุ่นนะเขา search เป็นรุ่นๆนะครับ จะได้เจอนะครับ ก็อาจจะเหมือนวิธีการเดิมๆนะ ก็อธิบายไว้หน้าคลิปตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่รีเซ็ตรุ่นเดิมเป็นอยู่แล้ว อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้เรามาพูดถึงการรีเซ็ตกันก่อนนะครับ การรีเซ็ตเนี่ยจะเอาไว้ทำ รีเซ็ตตัวหูฟังเนี่ยเพื่อเหตุผลเดียวก็คือการแก้ปัญหาเบื้องต้นที่เกิดจากการเชื่อมต่อนะครับ เช่น เชื่อมต่อไม่เสถียรนะครับ หรือว่าหูฟังหูซ้ายหูขวาไม่ยอมเชื่อมต่อกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะสามารถใช้การรีเซ็ตเพื่อการแก้ปัญหาได้นะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นอาการที่เกิดจากตัวฮาร์ดแวร์มันโดยตรง เช่นแบตเสื่อมนะครับ หูฟังเปิดไม่ติด อันนี้รีเซ็ตไม่หายนะครับ ส่งเคลมอย่างเดียวนะครับ ก็แนะนำให้ส่งเคลมที่ตัวแทนเขาเลยนะครับ เพราะว่า ทางบริษัท soundpeats ตัวแทนเนี่ยเขาบริการดีๆทีเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ทีนี้ ปัจจัยที่ทำให้เกิด อาการ error ต่างๆของหูฟังเนี่ย เท่าที่ผมพบเจอนะ จะมีอยู่ 2-3 อันนะครับ อันดับแรกนะครับที่หูฟังมันไม่ยอมเชื่อมต่อกันซ้ายขวาที่เคยเจอนะ ส่วนมากแล้วก็คือ มีอยู่ 2 อาการนะครับ ก็คือ การใช้หูฟังเป็นระยะเวลานานๆจนแบตมันหมดไปก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเชื่อมต่อของหูฟังพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมหยิบออกมาให้ดู เวลาเชื่อมต่อนะครับ ลักษณะการเชื่อมต่อมันจะเป็นลักษณะนี้ก็คือตัวเครื่องนะครับ เชื่อมต่อกับหูฟังข้างใดข้างหนึ่ง แล้วก็ข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยจะเชื่อมต่อกับหูฟังอีกข้างหนึ่งจะเป็นลักษณะ 1 2 3 แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว มันจะมีหูฟังข้างหนึ่งเนี่ยที่เวลาเราใช้ไปจนแบตมันหมด มันจะหมดก่อนอีกข้างหนึ่งเสมอ เพราะว่าอย่างตัวที่มันทำการเชื่อมต่อกับทั้งตัวอุปกรณ์เรา แล้วก็เชื่อมต่อกับหูฟังข้างเนี่ยมันก็จะกินแบตมากกว่าอีกข้างหนึ่งนึกออกไหมฮะ มันก็เลยจะแบตหมดก่อนทีนี้ ในบางครั้งนะครับ ถ้าเราใช้จนแบบแบตมันดับไปเลยอะนะฮะ มันมีโอกาสเปอร์เซ็นต์เกิดขึ้นได้ที่แบบเวลาเรามาเชื่อมต่ออีกครั้งแล้วอีกข้างมันจะไม่ยอมเชื่อมต่อข้างนี้ เพราะว่ามันเป็นปัญหา error เนื่องจากแบตหมดนั่นเองก็วิธีการนี้รีเซ็ตหาย 100% นะครับไม่ต้องห่วง ยกเว้นว่าตัวฮาร์ดแวร์มีปัญหานะ ส่วนใหญ่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรรีเซ็ตหายหมดนะครับกับอีกอาการหนึ่งก็คือลักษณะที่เวลาเราใช้งานเราชอบใช้หูฟังทีละข้างแบบว่าเอ๊ะมันมี2ข้างแต่เราจะใช้ข้างเดียว แล้วทำแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆนะครับ พอ ใช้ไปสักระยะหนึ่งทำแบบนี้บ่อยๆนะครับ มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ที่มันจะเกิด error ระหว่างการเชื่อมต่อของซ้ายกับขวานะครับ ซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรเราสามารถรีเซ็ตหายได้เหมือนกันนะครับสำหรับ อาการหูฟังหูซ้ายขวาไม่เชื่อมต่อกันนะครับ ก็ที่พบเจอประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการรีเซ็ตกัน โอเค ก่อนอื่นนะครับ ผมจะบอกว่าวิธีการรีเซ็ตเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาพิมพ์บอกไว้ตรงนี้นี่นะครับ แต่ว่าหลายๆท่านอาจจะลืมคู่มือหายไม่ได้อ่านหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมไม่ได้คิดวิธีการขึ้นมาเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีบางท่านที่ทำแล้วหายทำแล้วไม่หาย อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันสุดแล้วแต่จริงๆนะครับ เพราะว่าวิธีการเนี่ยผมก็เอามาจากคู่มือนี่แหละนะครับ เพียงแต่ว่ามาแปลให้ทุกท่าน ทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองนะฮะ โอเค วิธีการรีเซ็ตหูฟัง soundpeats Mini HS นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราไปที่ Setting ก่อนนะฮะ Setting อยู่ในตัวมือถือเรานะครับ ที่เราเป็นจุดที่เราเชื่อมต่อหูฟังนะ ให้เราหารายชื่อหูฟังของเรานะครับ จากนั้นกดลบชื่อมันไปแบบนี้นะครับ อย่างใน iOS ก็คือ forget device นะ ก็จะเหมือนกันแหละระหว่าง ตัว Android กับ iOS ให้ลบรายชื่อไปเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจ หลังจากนั้นนะครับ หูฟังมันจะอยู่ข้างนอกกระปุกนี้นะ ให้เราทำการเอาหูฟังใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้ นะครับ ยังไม่ต้องปิดฝานะ สังเกตจนไฟแดงมันขึ้น แล้วให้เราทำการแตะตำแหน่งเนี้ยนะครับ 2 นิ้วค้างไว้แบบนี้เลย นะครับ จนเดี๋ยวไฟสีแดงสีขาวมันจะกระพริบ 2 ครั้งนะครับ แบบนี้ ค้างไว้สักครู่หนึ่งเลยนะ การรีเซ็ตนะ เนี่ยกระพริบแล้วนะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นอันเสร็จแล้วนะฮะ เนี่ยอย่างนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรานับ 1 2 3 4 5 นะครับ ให้มันทำการชาร์จไปก่อน แล้วเราก็หยิบหูฟังออกมาพร้อมกันแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะว่าจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้ว ไอ้ข้างที่มันไม่เชื่อมต่อนะครับ มันก็จะกลับมาเชื่อมต่อไฟสีขาวนิ่งแล้วนะครับ ในส่วนของข้างนี้ก็จะกระพริบแดงขาวเหมือนเดิม ทีนี้ก็ให้เราทำการเอาอุปกรณ์ที่เราต้องการเชื่อมต่อเนี่ยมาเชื่อมต่อได้เลยนะครับ ซึ่ง วิธีการรีเซ็ตเนี่ยมันจะคืนค่าโรงงานของตัวหูฟังทั้งหมดนะครับ เท่ากับว่าอุปกรณ์ที่เราเคยเชื่อมต่อกับหูฟังตัวนี้มาก่อนหน้าทั้งหมดเนี่ยเราต้องไปทำการลบรายชื่อ แล้วก็มาทำการเชื่อมต่อใหม่นะ มันจะไม่เชื่อมต่ออัตโนมัติแล้ว เพราะว่า ตัวหูฟังถูกรีเซ็ตไปแล้วนั่นเองนะครับ แค่นี้แหละนะฮะ มันก็จะใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับเนี่ยไฟขาวติดนิ่งสมบูรณ์ปกตินะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ขึ้นรายชื่อว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับวิธีการรีเซ็ตหูฟังรุ่นต่างๆนะครับ ที่เราพยายามจะทยอยทำไปเรื่อยๆเท่าที่ผมมีในมือนะ บางรุ่นไม่มีนะครับ ขอกันเข้ามาต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ถ้ามีจะรีบเอามาทำให้เลยนะครับ หรือว่าบางรุ่นเนี่ยผมก็หาวิธีรีเซ็ตไม่เจอจริงนะครับ แต่อย่าง soundpeats เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะพิมพ์บอกอยู่ในคู่มืออยู่แล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ